สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเก็บขยะของประเทศสหรัฐอเมริกากันนะคะ จะสังเกตได้ว่าตรงข้างทางเนี่ยนะคะ จะไม่มีถังขยะวางอยู่เลยนะคะ จนกว่าจะถึงวันที่มีกำหนดการเก็บขยะของในแต่ละถนนนะคะ ซึ่งทางรัฐก็จะแจ้งให้ทราบว่าถนนเส้นนี้เก็บขยะในวันอะไรของอาทิตย์นั้นนะคะ ในเช้าของวันเก็บขยะนะคะ แต่ละบ้านก็จะนำถังขยะมาวางไว้ข้างถนนนะคะ โดยแต่ละบ้านจะมีสองถังด้วยกัน ถังหนึ่งก็จะเป็นขยะทั่วไปนะคะ อีกถังหนึ่งก็จะเป็นขยะรีไซเคิล ซึ่งขยะรีไซเคิลเนี่ยจะเก็บวันอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะคะ ซึ่งเขาก็จะแยกกันแบบเป็นกิจลักษณะเลย เพราะว่าถ้าแยกผิดเนี่ยก็อาจจะได้รับจดหมายเตือนนะคะ รถขยะมาแล้วมาดูการเก็บขยะกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ